ก็ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ มาเฮ็ดเสียง เสียงหยังล่ะ เสียง นกหวีดวะหรือเสียงเทอร์โบปลอมเขาเอิ้นเทอร์โบปลอม เฮ็ดเฮ็ดสี่อันนะพี่น้องเฮ็ดเบิ่งสี่อันลองเฮ็ดมาหลายสี่อันเนี่ยทั้งเบิด อันนี้เฮ็ดอันแรกอันนี้เฮ็ดอันแรกดังดัง เพิ่นเพิ่นมามาเฮ็ดพวกนี้ อันนี้ก็ดังอยู่พี่น้องแต่มันดังบ่ดีปานใด ดังบ่ดี อันนี้บ่ดังเลยพี่น้องอันนี้บ่ดังเลยเออสาเหตุที่บ่ดังคือช่องมันห่างนี่พี่น้อง ช่องมันห่าง ช่องมันห่างลม ลมมันออกหลายมันเลยบ่บีดพี่น้อง อันนี้ก็ ช่อง ช่องก็มีห่างก็มีทีก็มีห่างก็มีอันนี้ก็ดังอยู่แต่บ่ดังดี แต่อันนี้ดังโอเคอันนี้ฟังได้โอเคดังอยู่ อันนี้ก็อันนี้ดังดีแต่เฮ็ดอันนี้ดังแต่เฮ็ดอีกแบบหนึ่ง ความกว้างของหูที่มันดังนะพี่น้องความกว้างของหูที่มันดังก็คือ เอ่อสี่มิลนี่พี่น้องช่องระยะนี่สี่มิลนี่ สี่มิลไปวัดนี่พี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้องผมใช้ไม้บรรทัดวัดนี่ครับ กล้องบ่ซูม นี่พี่น้องซูมแล้ว นี่พี่น้อง อืมเห็นบ่ อยู่ที่สี่มิลนะพี่น้อง กล่องมันบ่ซูมพี่น้องเอาที่สี่มิลแล้วกันเอาที่สี่มิล เออสี่มิลสามมิลครึ่งหรือสี่มิลถ้าไง ถ้าไงกว่านี้จะดังบ่ดีตัวนี้สิประมาณ ห้ามิลกว่าพี่น้องห้ามิล เดี๋ยววัดตัวนี้พี่น้องเบิ่ง อืม พี่น้อง กล้องบ่ซูมพี่น้อง อืมตัวนี้ประมาณห้ามิลถึงหกมิลพี่น้องห้ามิล เนี่ยเอามาฟังเบิ่ง อ่ามันหล่นนะพี่น้องขอโทษ เสียให้พี่น้องฟังเบิ่งแล้วแล้วครับพี่น้อง เริ่มตั้งแต่ทอเป่าเริ่มตั้งแต่ทอเป่า แล้วก็ไล่ไปจากตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เออนี่ มาพี่น้องผมแตกต่าง อันนี้บ่ทันใส่แล้วพี่น้องเด้อ อ๋อตอนนี้เดี๋ยวนี่ใส่ เดี๋ยวนี่ใส่แล้วพี่น้อง เออลืมงะพี่น้องลืมงะมันจะตกลงไปเดี๋ยวพี่น้อง อ่าเสียงเขาก็จะประมาณนี้อันนี้นี่ ต่อมาอันน้อย อันน้อย ตกโอ้มันตกลงพี่น้องมันตกลง มันตกลง อ่ะต่อพี่น้องบัดนี้อันนี้ ต่อไปอันที่สามพี่น้อง อันที่สาม ที่สามอันนี้คือความห่าง สี่มิลนะพี่น้อง อ่า ต่อไปอันที่สี่พี่น้องอันที่สี่นี่อันที่สี่ ที่สี่ อันที่สี่พี่น้อง มาก็ ตอนน้องพี่น้องวันนี้เราก็มาเปรียบเทียบกัน เปรียบเทียบน้องพี่น้องเนาะ เปรียบ เปรียบเทียบ โอ้บ่ได้เฮ็ดแค่สี่อันเด้อพี่น้องเฮ็ดหลายเด้อพี่พี่พี่กล่องพุ่นๆเด้อพี่น้องพี่ บ่ดังซุมนี้เนาะ เฮ็ดเงาๆแล้วมันบ่ดังเนี่ย บ่มีเสียงหยังเลยอันนี้ก็แม่นพี่น้อง เรียนรู้ไปเรียนรู้ไปเฮ็ด อันแรกนะพี่น้องนี่อันแรก เหล็กรีดแบนพี่น้องเหล็กรีดแบน เหล็กรีดแบนเฮ็ดเอาตัวนี้ห้ามิล ช่วงช่วงตัวนี้ห้ามิลถึงหกมิลเนี่ยพี่น้องห้ามิลถึงหกมิล ห้ามิลถึงหกมิลนะพี่น้องซ่องโอ้ตัวนี้เกือบ เกือบเส้น ซ่องนี่เกือบเส้นพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดมั่วๆไปเนี่ยช่อง นึกว่ามันสิดังคือว่าซูมกล้อง นกออโต้ มันบ่ซูมพี่น้องนี่ซูมอยู่อยู่ไกลเว้ยพุ่นน่ะ ช่องนี้ก็ ช่องนี้หกเจ็ดมิลพุ่นเนี่ยสรุปอันนี้บ่ดังพี่น้องนี่ เฮ็ดหู้เฮ็ดหู้หู้ เกิน เกินห้ามิลเกินห้ามิลไปสิบ่ดัง มาเบิ่งตัวนี้พี่น้องตัวนี้ดังดังแต่บ่มีหางเสียง อ่าเวลาเขาเร่งอื้นบัดเวลาเขาผ่อนตัวนี้บ่มีหางเสียงพี่น้อง ดังแต่บัดแรกงั้นเว้นเว้นดังแต่บัดแรกพอดีเขาเร่งอื้นเข้าไปเวลาเขาผ่อนเขาเร่งลงคือเขาบ่มีหางเสียงนี่คือ ห้ามิลพี่น้องนี่ช่องนี้ห่างห้ามิลพี่น้องก็เดี๋ยวเห็น ห้ามิลห้ามิลพี่น้อง ห้ามิลนะพี่น้องนี่ห้ามิล ห้ามิลนี่ก็ห้า นี่ก็ห้ามิล นี่ก็ห้ามิลห้ามิล อันนี้คือ นี่ บานน้องเบิ่งตัวนี้พี่น้องนี่ ตัวนี้สี่มิลนะพี่น้อง สี่มิลพี่น้อง สี่มิล นี่พี่น้องตัวนี้จะช่องอยู่สี่มิลหมด สี่มิล สี่มิลกันพี่น้อง สรุปตัวนี้สี่มิล ตอนเร่งค่อยๆบัดแรกเร่งบัดแรกอะ ดัง ตอนพ้นก็ดังหางเสียงคือพี่น้องได้ยินนั่นแหละเนี่ยตัวนี้ ตัวสี่มิล แต่ว่าแต่ว่าเหล็กแต่ว่าเหล็กตัวนี้ เหล็กตัวนี้กับเหล็กด้านข้างนี่ซ้ำกันพี่น้องซ้ำกัน ซ้ำกัน พุ่มพวง พุ่มพวงของเขาก็ เออ เส้นเคืองพี่น้องนี่เส้นเคือง เส้นเคืองซ้ำกันนะพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้ก็เส้นเคือง ด้านนี้ก็เส้นเคืองคือกัน เออตัวนี้ดัง ดังดังดีแต่ว่า เออตัวนี้ดังดังคือกันตอนเร่งก็ดังตอนผ่อนก็ดัง อ่าแต่ที่นี่มาเฮ็ดอีกแบบหนึ่งคือแบบนี้ แบบนี้ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ รีดลงหน่อยหนึ่งพี่น้องประมาณสามสามมิลเคือง สามมิลเคืองหู้นี่สามมิลเคืองนี่สามมิลเคืองนี่พี่น้องประมาณสามมิลเคือง สามมิลเคืองแต่ว่ามีหู้สี่มิลอยู่นำคือกันพี่น้องมือเนี่ยมือมันบ่เทียงเนาะพี่น้อง หู้นี่สี่มิล แต่หู้นี่สามมิลเคือง หู้นี่สามมิล เออหู้แรกสามมิลพี่น้องหู้แรกสามมิลข้างหนึ่ง อันนี้หู้สุดท้าย สามมิลสามมิล หู้ที่สอง สามมิล สี่มิล หูแรก สามมิลครึ่ง ตัวนี้แต่ว่าตีบุบพี่น้อง นี่ ตีเห็นบุบแบบนี้ ตัวนี้บ่ได้ตีพี่น้องความแตกต่าง ตัวนี้บ่ได้ตีแต่ตัวนี้ตีพี่น้อง ตัวนี้ตีนะพี่น้องต่างกันเสียงเขา ตีกันเสียงเขา ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งละเอียดเนาะอันนี้ก็เรียนรู้เนาะสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยาก ได้เสียงแฮมแฮมโดยที่บ่ต้องติดเทอร์โบนะพี่น้องบ่ต้องติดเทอร์โบ ต้องเปลี่ยนข้อทอเปลี่ยนข้อทอ เปลี่ยนข้อทอเนาะพี่น้องสรุปให้ฟังก็คือ ตัวนี้ เวลาเราเร่งเสียงเขาสิเงา สิเงาก็ตัวนี้ นี่ เสียงเสียงเขาสิเงาตัวนี้ตัวนี้เสียงเขาสิเงาเวลาผ่อนกับเสียงเขาเงากว่า เนี่ยตัวนี้น้อยเนี่ยตัวที่สี่ ตัวที่สี่นี่ พี่น้องก็ย้อนไปฟังเบิ้งพี่น้องย้อนไปฟังเบิ้ง ตัวที่สี่เสียงเขาสิเงากว่าตัวตัวนี้เสียงเขาสิสั่นกว่า ตัวนี้ สำหรับตัวนี้นี่ตัวนี้นี่ มีแต่บัดเร่งบัดผ่อนบ่มี บัดผ่อนบ่มีเสียงนี่คือช่องนี่เขาเงาห้าห้ามิล อันนี้บ่ดังพี่น้องอันนี้บ่ดังบ่เอาอืม สรุปแล้วมักมักมักสองอันนี้พี่น้องมักสองอันนี้แต่ว่าเสียวใส่อันนี้ เสียวใส่นี่ แต่ว่าหมอพักนะพี่น้อง หมอพักตัวนี้นะ ยันมาสามเก้าเด้อพี่น้องเด้อยันมาสามเก้า แต่ว่าหมอพักนี่ หมอพักนี่พาไปเลยเด้อพี่น้อง ผมพาไปเลยทั้งทั้งพาตะเข็บ นี่พา โล่งเลยเด้อพี่น้อง พาใส่ลวดเชื่อมไฟเป่าโล่งหากันเบิดเลยตัวนี้ขึ้น ทังขึ้นมานี่หรอก สีสีสีบ่มีช่อง ปกติเขาสิมีช่องอยู่หนึ่งช่อง สองช่องสินะพี่น้องเขาเขาเออเขาจะมีช่องอยู่ตรงนี้โพงหนึ่งเรามีกัน เรามีกันไว้นี่สองสองห้อง นี่เขาจะกันไว้เขามีทั้งหมดหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสินะสองช่องสามช่อง พี่น้องคงเห็นเนาะโอ้พี่น้องคงเห็นไหมพี่น้องเนาะ เนี่ย เขาจะมีอยู่นี่หนึ่งช่อง หนึ่งช่องข้างเท่านี้แล้วก็ ช่องหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ ช่องหนึ่งอยู่ตรงนี้ช่องนี้ก็ตั้งหาก ช่องนี้เขามาที่นี่ก็เลยเป่า ตัดออกพาทะลุเลยทะลุโกนนี่มัน มานี่เลยโกนนี่มันนี่ พาออกเลยพี่น้อง บ่รู้ว่ามันดีหรือบ่ดีก็บ่รู้นะ เอออาจารย์ช่างซ่อมมันอาจสิว่ามันบ่ดีก็ได้ แต่นี่ก็พาแล้วเออก็เฮ็ดมาแล้วพี่น้อง ก็เฮ็ดแล้วล่ะ เนาะ พี่น้อง มักแบบใดก็ เอาลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องมักเออสำหรับรถที่บ่ได้ติดเทอร์โบนะ บ่ได้ติดเทอร์โบ อันนี้ก็ ใส่ท่อธรรมดาแต่ว่าเปลี่ยนข้อท่อตัวนี้ตะกี้มันออกหน้าพี่ ตะกี้มันออกด้านหน้าวันนี้ก็เปลี่ยนมาเฮ็ดเป็นตัวนี้ล่ะ พี่น้องลองพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อมักแบบใดก็ได้ อ่ะ มักถือใจก็ กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเออ ขอบคุณครับ